ครับสวัสดีครับมาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับวันนี้อัปเดตนะครับวันเสาร์ที่3พฤษภาคมนะครับเนาะก็ แดดร้อนๆเลยนะครับ FC นะครับพี่ชัยไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้วครับ FC นะครับก็ขายอาหารตามสั่งอยู่นี่แหละนะครับ ช่วยแฟนขายอาหารตามสั่งอยู่นี่แหละนะครับเนาะ เปิดแล้วนะครับร้านอาหารตามสั่งนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ รถไถคนจนนะครับอาหารตามสั่งนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ชิมกันได้เลยนะครับนะ บอกขอกระซิบบอกเลยนะครับว่า แม่ครัวฝีมือดีแน่นอนนะครับเนาะ ก็แวะมาชมมาชิมกันได้เลยนะครับอย่างในด้านรถไถนะครับพี่ชัยก็ยังมีเต็มหน้าร้านเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดเลยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับที่มาอุดหนุนร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเนาะมาเปิดหัวด้วยโครงนก NT11 นะครับหางยาวเฟ้ยเลยนะครับเนาะมาพร้อมกับล้อจอบนะครับเนาะโครงสวยๆเลยนะครับเนาะรับประกันเกียร์ให้ FC พี่ชัยพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อจอบเลยนะครับอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับเนาะโครงนก K11 นะครับ ยันมา TF85 เจ้าโลกนะครับสวยๆเลยนะครับ ท่อยังขาวอยู่เลยนะครับ 16,000 บาทนะครับ เครื่องโครงพี่ชัยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับกระทิงแดงซุปเปอร์ K72 นะครับสวยๆเลยนะครับอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ สินค้าตัวไหนนะครับชอบสินค้าตัวไหนนะครับสนอกสนใจนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมมุ้ยเล้งบางนากระทิงแดง KS นะครับเครื่องคูปต้า ET 110 ET 80นะครับ กระทิงแดง KS เข้าตอนนี้เข้ามาหลายตัวเลยนะครับ KS 72นะครับ RT 110 พัททันเดอร์ตาสีฟ้านะครับ 29,000 บาทนะครับ ยันมา 85 ET 110 บิวนะครับกระทิงแดงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับมุยเล้งบางนานะครับเบรกนอกนะครับสวยๆเลยนะครับตัวละ 16,000 บาทนะครับ ET 110 บิวนะครับ ยันมา เจ้าโลกนะครับ YM กองทองนะครับ105นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัว 26,000 บาทนะครับ กระทิงแดง KS เข้ามาหลายตัวเลยนะครับ FC นะครับ DI 120นะครับสวยๆนะครับตัวละ 29,000 บาทนะครับ FC พี่ชัยนะครับ TF 120 ก็เข้ามานะครับ LM 115 เจ้าโลกนะครับตัวละ 23,000 บาทนะครับ ET 110 บิวนะครับกระทิงแดงเข้าเยอะแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ FC นะครับมาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับ YM กองทอง 115 มือหมุนหน้านะครับสภาพสวยๆนะครับตัวละ 27,000 บาทนะครับ ET 110 เดิมๆนะครับตัวละ 16,000 บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ YM กองทอง 115 นะครับบิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวละ 27,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ YM กองทอง 115 นะครับสภาพสวยๆนะครับ 27,000 บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้พี่ชัยก็เปิดร้านอาหารตามสั่งด้วยนะครับ เบอร์โทรพี่ชัยนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับ หรือจะเป็นด้านรถอีแตนนะครับ รถอีแตนสวยๆนะครับ ตัวละ 31,000 บาทนะครับ รถอีมุ่นนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวละ 31,000 บาทนะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ มาเลือกมาชมได้เลยนะครับ เอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับ ยังไงพี่ชัยก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ